สวัสดีครับ วันนี้ครับพาไปชม เหรียญรวยมหามงคลนะครับ ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่แท้ทันนะครับแล้วก็ราคายังเบาๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สามารถเอาไปใช้พุทธคุณได้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบมาสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทีละเหรียญเลยนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญก่อนนะครับ ดูพิจารณานะครับ ปัจจุบันผมยังไม่เคยเจอเก๊นะครับแต่ว่า ก็อาจจะมีแล้วแต่ผมยังไม่เคยเจอส่วนตัวนะครับก็เดี๋ยวให้ดูเหรียญแท้กันไปเลยนะครับ สำหรับเหรียญแท้นั้นครับก็ นี่ เหรียญนี้ต่อโค้ดกำกับทุกเหรียญนะครับจะเป็นโค้ดอะนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เลยนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับเพราะออกในปี59เหมือนกันนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันนี่นะครับ โค้ดต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับนี่นะ โค้ดอะนะครับดูง่ายๆก็เป็นรอเรือ2ตัวนะครับรอเรือขีดกลางนี่ครับ นะครับต่อมา ก็ไปดูเรื่องของ ลักษณะของผิวเหรียญนะครับ เรียกอันนี้เป็นหลักการนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมาดูรุ่นนี้นะครับหลักการใช้พิจารณาพระแท้เนี่ย นะครับก็เดี๋ยวให้ดูไปด้วยนะครับใครที่รู้อยู่แล้วก็ถือว่า ดูไว้ เป็นความรู้ก็ได้นะครับถ้าใครไม่รู้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ จะได้เป็นข้อมูลกันไปนะครับนี่นะสำหรับผิวเหรียญเนี่ยจะต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับลักษณะของเหรียญแท้ทุกๆรุ่นนะครับของหลวงพ่อรวย เรียบตึงนะครับจะไม่มีรอยเขาเรียกว่าไม่มีรอยบวม ไม่มีรอยบวมไม่มีรอย แบบ รอยที่มันแปลกๆจากความเรียบตึงแบบนี้นะครับนี่นะ ตัวอักษรคมชัดนี่ครับตัวอักษรคมชัดหมดเลยเห็นไหมดูมีมิตินะครับ ลายผมของหลวงพ่อเนี่ยของหลวงพ่อรวยเนี่ย จะต้องเป็นเอกลักษณ์นะครับลายผมต้องติดชัดเจนแบบนี้เส้นหน้าผาก นะครับเส้นบริเวณหน้าผากเส้นคิ้วนะครับลูกตาต้องเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ชัดเจน นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ ปัจจุบันเล่นหาก็หลักร้อยนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นเอกลักษณ์ของสายวัตโกนะครับนั่นก็จะมีไก่นะครับนี่นะ มีไก่นะครับไก่หางฟูสวยๆเลยนี่หางไก่เรียวคมนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ โค้ดนี่ ยัน รวยมหามงคลนี่ ครับต่อมาจะเป็นไปดูสันขอบเหรียญบ้างนะครับ สันขอบเหรียญเดี๋ยวเอาเหรียญมาเทียบให้ดูเลยนะครับ เอา2เหรียญก็พอนะครับ เหรียญนี้ขอบตัดนี่ครับ คนเราบอกต้องดูพิจารณาที่ขอบตัดใช่แล้วครับ นี่ครับขอบตัดตัวนี้เป็นขอบตัด คมนะครับตัด 90% นะครับ ตัดละเอียด 90 เหลือตัดหยาบไว้ 10% นี่นะครับ นี่นะตัดขาดไม่สุดนะครับเหลือไว้ประมาณแค่ 10% นี่นะครับ ความคมก็กิน 90% นี่ครับ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบตัดต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูขอบตัดกันนะครับดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ ด้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะกินลึกนะครับกินแทบสุดนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งจะกิน 90% ด้านนี้ก็ประมาณ 95% นะครับนี่นะ คมนะครับเป็นขอบตัดตัวใหม่ยุคใหม่นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นหาหลักร้อยนะครับแบบนี้นะอย่าไปซื้อผิดราคานะครับสามารถ เช่าที่ผมก็ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะบูชาสามารถติดต่อมาได้นะครับ หลักร้อยกลางๆนะครับ ขอบคุณมากครับ